สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนิติพรประสบวิชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูบีมค่ะ มาจากศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดพัทลุงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับศิลปะนะคะ เบื้องต้นการวาดภาพ เบื้องต้นตามจินตนาการนะคะ ก่อนที่เราจะวาดภาพนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าเอ่อเริ่มต้นจากการวาดภาพเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณครูก็มีสื่อมาให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจุดค่ะ การวาดภาพนะคะ เริ่มต้นจากการมีจุด สังเกตนะคะ จะมีจุดสามจุด จุดเล็ก จุดกลาง แล้วก็จุดใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเส้นค่ะ เส้นจะมีเส้นที่หลากหลายมาก เส้นตรงนะคะ แล้วก็เส้นประ เส้นนอน เส้นเฉียง เส้นหยัก เส้นคลื่นนะคะ เส้นต่างๆ เส้นก้นหอยนะคะ ต่อมาค่ะ น้ำหนักค่ะ น้ำหนักการระบายสีนะคะ เด็กๆเคยสังเกตหรือเปล่าคะว่า น้ำหนักเนี่ยมีเริ่มจากอ่อนมาก อ่อนขึ้นมา อ่อนเพิ่ม เพิ่มระดับน้ำหนักขึ้นมาอีก เข้ม เข้มจนเข้มสุดนะคะ วิธีการระบายสีเทคนิคนะคะ นักเรียนเด็กๆเนี่ยจะต้องเริ่มจากน้ำหนักอ่อนไป น้ำหนักกลางแล้วก็น้ำหนักเข้มนะคะ เพื่อภาพเนี่ยจะได้สวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ การวาดภาพนะคะ เราจะต้องจัดองค์ประกอบนะคะ ให้สวยงามค่ะ เช่นการจัดภาพนะคะ ส่วนใหญ่เคยสังเกตบ้างหรือเปล่า เมื่อเรามีกระดาษเนี่ย เราจะวาดด้านข้างไปด้านใดด้านหนึ่ง หรือด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา ปกติแล้วเราจะต้องวาดกึ่งกลางเพื่อให้ภาพของเราดูแล้วเนี่ยมีความสมดุลกันนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องสีนะคะ สีเนี่ยมีหลากหลายสีมาก เวลาเด็กๆจะเห็นแล้วเนี่ย แต่สีส่วนใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งเป็นลักษณะโทนร้อนกับโทนเย็นนะคะ สีหลักๆของแม่สีก่อนนะคะ ที่เรามารู้จักกันก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ เราก็จะต้องผสมแม่สีนะคะ โดยสัดส่วนเท่ากันแม่สีมีอะไรบ้าง สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองในสัดส่วนที่เท่ากันค่ะ ต่อมาค่ะ พื้นผิวของภาพนะคะ นักเรียนคะพื้นผิวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีพื้นผิวเรียบขรุขระแล้วก็เป็นคลื่นทรายละเอียด เวลานักเรียนสัมผัสเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่ามันมีลักษณะพื้นผิวหลายแบบนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามาวาดภาพตามจินตนาการนะคะ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาสาธิตการวาดภาพสัตว์ในจินตนาการของครูนะคะ ที่ไม่เหมือนใครๆค่ะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผีเสื้อนะคะ มีหัวก่อนนะคะ วาดหัวกลมๆง่ายตัวเราจะเอาสี สีเหลืองนะคะ อ่ะ เราใช้รูปทรงเลขาคณิตเป็นวงรีค่ะ อ่ะ เราวาดปีกผีเสื้อกันนะคะ ผีเสื้อโค้งๆ ทีนี้ ก็จะได้ผีเสื้อในจินตนาการของเราทำง่ายๆที่บ้านค่ะ ผู้ปกครองสามารถสอนโดยใช้ หาสื่อตามที่คุณครูให้ดูเบื้องต้นในการวาดภาพนะคะ จะวาดภาพเป็นสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ตัวนักเรียนว่านักเรียนชอบวาดภาพอะไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ